ผมวุฒิจารุวัชรวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อต่อนะครับ ตำแหน่งผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจเกี่ยวกับโรงพยาบาลศัลยกรรมครับ ต้องเรียนตรงๆว่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าไกลตัวครับ แล้วก็ค่อนข้างรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยาก ตอนแรกเนี่ยที่มาก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง หรือสำนักงานนวัตกรรมเนี่ยเกี่ยวอะไรกับ ไอ พี นะ พอมาก็ทำให้รู้เรื่องและก็เข้าใจมากขึ้นครับ เราก็มีการที่จดเครื่องหมายการค้าครับ โดยผมเองนี่แหละได้รับมอบหมายด้วยแหละ ก็เลยเข้าไปดู ซึ่งก็พบปัญหาอุปสรรคค่อนข้างมาก แต่นี้เป็น สองสาม ปีที่แล้วนะครับ คือต้องเรียนอย่างนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยก็คาดหวังว่าเราจะมาได้ความรู้เพิ่มขึ้น แต่พอมาเนี่ยก็ขอชื่นชมจริงๆนะครับ ทางคณะผู้จัดงานไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน จัดงานได้ดีจริงๆครับ เพราะว่าในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยแต่วัตถุประสงค์การจัดงานเนี่ยต่างจาก การจัดงานหรือจากเวิร์กช็อปอื่นๆมาก ทำให้มี connect ตอนแรกที่เข้าเนี่ยก็หวังว่าจะได้ความรู้ แต่ปัจจุบันเนี่ยพอได้มากับได้รู้จักเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ทำธุรกิจใกล้เคียงกัน ซึ่งโลกยุคปัจจุบันนะครับ มันเป็นยุคปลาเร็วกินปลาช้าเนาะ โลกยุคใครรู้จักกันมากกว่า การที่ เอ็น ไอ เอ เปิดโอกาสให้ในธุรกิจ category ใกล้เคียงกัน เราไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งครับ เรามองเป็นคู่ค้าสำคัญที่สุดผมว่าเรื่อง connection ที่เรารู้จัก ตอนนี้เองเนี่ยเรารู้จัก ทั้งสำนักงานนวัตกรรม ซึ่งรู้จักกันอยู่แล้ว ผมก็เรียนมาหลายคอร์สเนาะก็จะคุ้นเคยกับพี่ๆ แต่เราจะรู้จักเพิ่มคือกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เห็นว่ามีการ action หรือมีการทำอะไรเชิงรุกมากขึ้น ออกบูธให้คำแนะนำ รู้จักหัวหน้า กองของกรมทรัพย์สินทางปัญญา เมื่อเราทราบและที่สำคัญคือ networking พอเรารู้จักเนี่ยเราก็จะสามารถ ต่อยอดธุรกิจได้เลยว่าธุรกิจใกล้เคียง หรือธุรกิจที่อาจจะ cross functional เลยก็ได้ ที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตไปได้ ซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างมากครับ ต้องเรียนว่าเป็นประโยชน์มากกว่าที่คิดจริง ๆ ว่าตอนแรกคิดว่าเออก็ ไอ พี อ่ะก็มามาเรียนรู้ว่าคืออะไร ลิขสิทธิ์ เครื่องหมายการค้า สิทธิบัตร แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มากกว่าคือการรู้จัก connection การรู้จักเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และรู้จักของภาครัฐด้วยครับ